คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่กับงานบ่อดินนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะมีรถแมคโครประมาณหกคันนะทุกคน แล้วก็รถสิบล้อดัมก็ประมาณยี่สิบกว่าคันนะทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นไซต์งานที่ใหญ่มากเลยนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นงานบ่อดินซะส่วนใหญ่นะทุกคน ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็จะทุลักทุเลแล้วก็เฉอะแฉะ แต่ก็เขาก็จะได้งบกันช่วงนี้นะทุกคนนะ รถแบ็คโฮนะทุกคน ไม่ใช่แมคโคร เออเราก็ติดปากชอบเรียกแมคโครนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเราอีกนะทุกคน เขาว่าเขาเรียกแบ็คโฮ โอเค แบ็คโฮก็แบ็คโฮนะทุกคนนะ มา เราก็จะมาดูกันวันนี้แบ็คโฮก็จะมี Caterpillar สามร้อยยี่สิบ จี ซี สามคันนะทุกคน แล้วก็ Kobelco เอส เค สองร้อยสามคันนะทุกคนนะ ส่วนสิบล้อดัมก็จะมีเยอะเลยนะทุกคน เท่าที่ดูก็มี Hino Victor ห้าร้อยนะทุกคน
อิซูบิชิฟูโซนะทุกคนนะ Isuzu Deka เอฟ เอ็กซ์ แซด สองร้อยเจ็ดสิบ Euro วันนะทุกคน Delta จี เอ็กซ์ แซด สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะทุกคนนะ ส่วนเรื่องความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน ระดับรถสิบล้อดัมสองเพลานะทุกคน
หน้างานขนดินดั้มดินนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะทุกคน ก็ดัมย้ายจากตรงนี้เอาไปดัมไว้ข้างๆนะทุกคนนะ ก็มีทั้งแต่งสวยแต่งไม่สวยก็มีนะทุกคน สิบล้อ ที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่ก็ฝนกำลังมืดครึ้มฟ้าก็มืดมาเลยนะทุกคนนะ เราก็กลัวว่าฝนจะตกนะทุกคน ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน แต่มาขนาดนี้ก็น่าจะไม่รอดนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาก็สิบล้อก็ต้องรีบขึ้นจากบ่อดินนะทุกคน ไม่งั้นก็งานจะเข้านะทุกคนนะ พื้นที่ที่เราขุดนี้ก็เหมือนจะเป็นหินเยอะนะทุกคน เป็นหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ เราไม่รู้เขาเรียกหินอะไร แต่มันไม่ใช่หินดานนะทุกคนนะ หิน หินอะไรที่เขาไปเทพื้นถนนหน้าบ้านนะทุกคน เวลานั้นเขาก็จะไปโม่อะ
เราไม่รู้เขาเรียกหินอะไรอ่ะทุกคนหินศิลาแลงมั้ง
<laughs> ไม่ใช่นะทุกคนนะ เราล้อเล่น เราไม่รู้เขาเรียกอะไร เออ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้อย่าไปวุ่นวายเรื่องหินเลยนะทุกคนเนี่ย เพราะว่า โอ้โห นี่มามืดดำเป็นราหูมาเลยนะทุกคนนะ นั่นไง เริ่มฝนโปรยปลายลงมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องกลับขึ้นบ่ออย่างรวดเร็วนะทุกคนนะ มาแล้วนะทุกคน เราก็เตรียมตัวพบกับความตื่นเต้นฮาริโหดในแบบของสิบล้อดั้มดิน หนีขึ้นบ่อดินนะทุกคนนะ หนีฝนขึ้นจากบ่อดินกันเลยทีเดียวเชียว มาโน่นจอดเรียงกันเป็นปลาสลิดเลยนะทุกคนนะ เพราะถ้ากลัวไม่ทันนี่ โอ้โห น่าจะขึ้นไม่ได้นะทุกคน นี่ก็เริ่มลื่นแล้วนะทุกคน เนี่ย โอ้ คันนี้ลวดลายสวยซะด้วยนะ แต่ก็เริ่มล้อฟรีแล้วนะทุกคน นี่ปั่นล้อกันไปเลยนะทุกคนนะ โอ้โห มัน มันก็ชันนะทุกคนนะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็น่าจะขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะเป็น อี พี สองนะทุกคนนะ เรายังไม่ไปจากบ่อดินนะทุกคน ถึงไหนถึงกันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย